สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาสวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกคนเหมือนเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะ น้องไม่ได้ทำคลิปนะคะ แต่จริงๆแล้วเมื่อวานน้องได้ทำคลิปนะคะ อัดคลิปไว้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าน้องไปรับน้องพอใจใช่ไหมคะ แล้วก็เดินทำคลิปไปด้วย แล้วทีนี้มันมีเสียงลมเข้ามาในคลิปค่ะมันมีเสียงลมแล้วเสียงมันก็ขาดขาดหายหายนะคะ แล้วก็กำลังคุยใกล้จะเสร็จนะคะ ก็มีสายเข้าจาก ประกันสังคมนะคะ โทรมาหาน้องนะคะ เกี่ยวกับการลางาน การยื่นขอเงินลาป่วยอะไรเงี้ยค่ะ เงินเลี้ยงลูกอะไรเงี้ย ดังนั้นน้องก็เลยคุยนะคะ น้องก็กะว่ากลับมาบ้านแล้วจะมาทำคลิปต่อให้เสร็จ พอมาเปิดฟังคลิปที่ตัวเองอัดตอนแรกนะคะ เสียงขาดขาดหายหายนะคะ น้องก็เลยได้มาอัดใหม่นะคะ เนี่ยแหละค่ะ กว่าจะได้แต่ละคลิปนะคะ พอเริ่มต้นสตาร์ทโทรศัพท์จะมาอัดคลิปแล้วอะไรเงี้ย ก็มีสายเข้านะคะ และอย่างจริงๆน้องก็มีกล้องนะคะ แต่น้องไม่ค่อยชอบใช้กล้อง ถ้าเกิดเป็นคลิปพูดอะไรเงี้ย น้องชอบใช้โทรศัพท์มากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดออกข้างนอกน้องจะใช้กล้องนะคะ เพราะว่าภาพมันจะสวยกว่ากันอะไรเงี้ย ถ้าใช้โทรศัพท์มันก็ไม่ต้องแบบว่ามาอัพโหลดจากกล้องย้ายมาโทรศัพท์อะไรเงี้ย เราก็แค่เข้าไป ในแอปตัดต่อคลิปเลยอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะค่ะก่อนที่จะไปฟังเรื่องที่น้องเล่าน้องแชร์ประสบการณ์หรือว่าตอบคำถามพี่ๆ FC ที่ถามน้องเข้ามานะคะว่าเนี่ยน้องพี่กำลังจะแต่งงานกับฝรั่งหรือว่า พี่อยากถามว่าแบบนะใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยดีหรือว่าอยู่ที่ต่างประเทศดีกว่ากันอะไรเงี้ยค่ะน้องก็จะมาตอบคำถามแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับชีวิตคู่ของน้องกับป๊าป๊าด้วยนะคะที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะค่ะก่อนที่จะไปฟังยังไงนะคะน้องก็ขอกำลังใจด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe นะคะหรือว่าคอมเมนต์มาพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวยังไงเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะอย่างหัวข้อเรื่องที่ถามเลยใช่ไหมคะว่าใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกหรือว่าอยู่ที่เมืองไทยดีเมียฝรั่งใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับน้องนะคะน้องจะแยกนะคะก็คือว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่เมืองไทยดี คือมีรายได้หลักประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอีกอย่างสามีของคุณเขาสามารถย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทยได้ น้องแนะนำให้ทำงานหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยจะดีกว่าค่ะถ้ามีเวลาหรือเรามีตังค์สะดวกเมื่อไหร่เราถึงบินมาท่องเที่ยวที่ยุโรปหรือว่าประเทศนั้นๆที่สามีของคุณอยู่น้องมองว่ามันจะดีกว่ามาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกนะคะ ถ้าเกิดคุณมีงานประจำอยู่ที่เมืองไทยนะคะแล้วมีงานที่ดีนะคะน้องเสียดายโอกาสตรงนั้นแทนนะคะและอีกอย่างนะคะถ้าเกิดคุณอายุเยอะแล้วและสามีคุณสามารถย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยได้อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะถ้าเราอายุเยอะนะคะแบบประมาณ60หรือ55อะไรอัพอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าอยู่ที่เมืองไทยจะดีกว่านะคะ ค่อยมาเที่ยวเอานะคะในช่วงหน้าร้อนหรือช่วงไหนที่สามีเราสะดวกนะคะแล้วค่อยบินมาเที่ยวกับสามีเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องว่าใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยเรามัน จะง่ายแล้วก็สะดวกกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ในมุมมองที่ดีในแง่มุมที่ดีที่ว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน สภาพอากาศอะไรเงี้ยไม่หนาวเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยใช่ไหมคะอันนี้คือในมุมมองที่ดีอีกมุมมองหนึ่ง ที่สำหรับสาวๆหรือพี่ๆที่มีอายุเยอะหรือว่าสาวๆที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงที่เมืองไทย ทำไมน้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะในเมื่อสามีคุณพร้อมที่จะไปอยู่ที่เมืองไทยกับคุณหนึ่งละคุณก็ไม่สูญเสียงานคุณไม่ต้องมาดิ้นรนหางานใหม่ที่ต่างประเทศ และอย่างสามีคุณไปอยู่ไทยได้เขาก็มีเงินตรงนั้นสามารถ support เขาเองแล้วก็สามารถ support เมียด้วยเนี่ยแหละค่ะได้ทั้งสองต่อ สามีก็มีรายได้เมียก็มีรายได้ใช่ไหมคะถึงว่าเราอยู่เมืองไทยเงินเดือนเราจะไม่เยอะเท่ากับคนที่มาหางานทำในต่างแดนแต่อย่างน้อยเราก็มีงานการที่มั่นคง และสามารถใช้จ่ายในเมืองไทยได้อย่างสะดวกสบายนะคะ นี่แหละค่ะอันนี้ก็คือในมุมมองที่ดีที่อยู่เมืองไทยนะคะแล้วก็ อยากกินอาหารไทยก็ได้กินง่ายมีเงิน100เดียวกินได้ตั้งหลายเมนูนะคะ แล้วก็ได้กินอาหารสดด้วยนะคะ ได้กินผลไม้ตามฤดูกาลของประเทศไทยเรานะคะ อาหารทะเลก็ไม่แพงเหมือนอยู่เมืองนอกนะคะ อยากกินเดือนไหนอาทิตย์ไหนวันไหนก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วยิ่งเนาะการใช้ชีวิตของเมียฝรั่งอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เป็นอะไรที่เมียฝรั่งหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะใฝ่ฝันแล้วรอวันนั้นอยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนะคะ และน้องเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ค่ะ อันนี้คือในอีกกรณีนึงนะคะ ค่ะ และอีกกรณีหนึ่งก็เป็นกรณีเหมือนของน้องนะคะ หรือว่าพี่ๆสาวๆคนไหนที่มีกรณีเคสเดียวกับน้องนะคะ ก็คือว่า สามียังไม่เกษียณ และไม่สามารถย้ายไปอยู่ประเทศไทยได้ณตอนนี้ และเราก็มีลูกเล็ก แล้วก็ นะอายุยังไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และสามีเขาพร้อมที่จะการันตีเรามาอยู่ที่นี่ได้ และพร้อมที่จะ support ทุกอย่างปัญหาที่เรามีอยู่เมืองไทยก่อนที่จะพาเรามาอยู่ที่ต่างประเทศกับเขาได้นะคะ น้องก็ว่าอยู่ที่ต่างประเทศก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ มาฟังนะคะว่ามันจะดียังไงใช่ไหมคะ อย่างของน้องนะคะ น้องมาก็คือน้องก็มาในช่วงอายุที่เยอะแล้ว แต่ถามว่าเยอะมากไหมมันก็ไม่ได้ว่ามาก สำหรับการเริ่มต้นหางานทำหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะ 40 มันก็ยังถือว่าไม่เยอะนะคะ มันก็ยังแบบว่า นะยังทำงานได้ อีกอยู่อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเรามีงานทำเราก็ทำงานอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็คือการที่เราไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็คือว่า มันทำให้เรามีรายได้ที่เยอะกว่าอยู่ที่เมืองไทย อันนี้คือสำหรับคนที่ สามีไม่สามารถบินไปใช้ชีวิตอยู่ กับเมียได้ที่เมืองไทย แล้วก็ผู้หญิงก็คือไม่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงหรือดีไม่สามารถ support ตัวเองได้ในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีลูกที่แบบว่าสามีสามารถ support แล้วก็การันตีมาอยู่ที่นี่ได้ ดังนั้นน้องก็เลยเลือกที่จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ และอีกอย่าง น้องมาตรงนี้ก็คือว่าถ้าหาเราหางานทำเราทำงานเงินเดือนมันก็สูงกว่าที่เมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถ support เมืองไทยได้ครอบครัวของเราได้นะคะ ในเมื่อถ้าเกิดครอบครัวเราเดือดร้อน เราก็สามารถ support ได้อะไรเงี้ยค่ะ และอีกอย่างข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าการทำงานที่นี่นะคะ อย่างที่น้องบอก ก็คือว่าที่น้องทำคลิปไอ้เมื่อวานนะคะ แล้วมันมีสายโทรศัพท์เข้าใช่ไหมคะ ก็คือจาก ไอ้ประกันสังคมนะคะ เขาก็โทรติดต่อหาน้องนะคะ สอบถามเกี่ยวกับ เพราะว่า น้องยื่นขอเงินที่ว่าน้องลางานลาหยุดงาน1วันเพื่อเลี้ยงลูกลูกไม่สบายอะไรเงี้ยค่ะ น้องได้เงินตรงนี้นะคะเขาก็มาถามนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดของน้องอะไรเงี้ย น้องก็ตอบไปนะคะเขาก็ตอบอนุมัติแล้วนะคะ น้องก็จะได้รับตังค์ ภายในวันที่ 25 ของเดือนนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ นี่ก็คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คนที่เขาทำงานเป็นงานประจำนะคะ ถ้าเกิดสักวันหนึ่งเขาตกงานเขา เขาหยุดงานอะไรเงี้ยเขาก็ยังมีเงินช่วยเหลือจากประกันสังคมนะคะช่วยเหลือคนตกงานก็คือว่า เนาะเรื่องสวัสดิการของรัฐเรื่องการ support อะไรที่นี่น้องมองว่ามันดีกว่า ประเทศไทยของเรานะคะในเรื่องสวัสดิการเพราะว่าต่างประเทศเขามันเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสวีเดนที่น้องอยู่นะคะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วดังนั้นเขาก็เลยมีกำลัง support ประชากรของเขาอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วก็อย่างน้องพอใจนะคะก็คือว่าโอกาสดีของลูกเรานะคะเรื่องทางด้านการศึกษานะคะน้องไม่ได้มองว่าด้านการศึกษาของประเทศไทยไม่ดีนะคะประเทศไทยก็ดีความรู้แน่น แน่นเป๊ะแต่ว่าด้วยความโอกาสทางด้านการศึกษาสำหรับเด็ก มันต่างกันนะคะเพราะว่าประเทศไทยมันก็ยังมีความเหลื่อมล้ำระหว่างฐานะ ครอบครัว ของเด็กอยู่อะไรเงี้ยครอบครัวคนจนก็จะไม่มีกำลังที่จะส่งลูกเรียนถึงระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยได้อะไรเงี้ยค่ะแต่อย่างอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะก็คือว่าสวัสดิการของรัฐเขาสนับสนุนเด็กให้เรียนต่อจบจนถึงระดับอุดมศึกษานะคะก็คือเขามีเงินช่วยเหลือ support ตรงนี้นะคะนั่นแหละค่ะเหมือนอย่างน้องเป็นคนต่างด้าวใช่ไหมคะย้ายมาอยู่กับสามีในต่างแดนนะคะถ้าน้องไปเรียนภาษาถ้าเกิดน้องอยากเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นไปอีกนะคะเขาก็มีเงินช่วยเหลือนะคะอย่างที่เพื่อนน้องเรียนผู้ช่วยพยาบาลเรียนพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มีเงินช่วยเหลือนะคะ พูดง่ายๆว่าเงินจ้างเรียนนะคะ <laughs> เงินให้ไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะน้องก็มองว่าเขาเปิดโอกาสให้คนต่างด้าวเพื่อที่ว่าไปเรียนเพื่อจะได้ภาษาของเขาได้มีความรู้แล้วได้ไปทำงานเพื่อจะไปพัฒนาประเทศของเขาทำงานมีเงินเดือนเสียภาษีให้กับประเทศของเขาอะไรเงี้ยค่ะน้องก็มองว่าอยู่ที่เมืองนอกตรงนี้มันก็เป็นข้อดีเยอะเยอะมากเลยทางด้านโอกาสในการหาเงินการพัฒนาศักยภาพของเราอะไรเงี้ยค่ะมันดีกว่าเมืองไทยอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็เรื่องภาวะอากาศนะคะอากาศหนาวถามว่าอากาศหนาวมันแย่มากไหมมันก็ไม่ได้แย่มากสักขนาดนั้นนะคะเพราะว่าในบ้านในอะไรมันก็มีฮีเตอร์ตัวปรับความร้อนอะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็จะหนาวหน่อยตอนออกข้างนอกแต่ว่าเราก็เลือกใส่เสื้อผ้าที่มันทำให้ร่างกายเราอุ่นแต่ถามว่า อาหารการกินอันนี้ก็คือว่ามันก็มีเหมือนกันนะคะที่สวีเดนอาหารไทยทุกอย่างบางอย่างอยู่ที่เมืองไทยเราหากินยากอยู่นี่เรายังหาได้นะคะแต่ว่าทุกอย่างมันเป็นแช่แข็งนะคะเราก็ต้องทำใจยอมรับมันนะคะเหมือนน้องนะคะปีแรกเป็นปีที่ปรับตัวยากแต่ในเมื่อเราเลือกที่จะมาอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็ต้องมองทุกอย่างให้มันเป็นบวกนะคะ เราก็ต้องมองทุกอย่างให้มันเป็นบวกในเมื่อเรามองเรามาอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็คือบ้านอีกหลังของเราเป็นบ้านที่ให้โอกาสเราที่ จะหางาน หาเงินหรือว่าหาความรู้ ให้กับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะเพื่อมีงานมีเงินเก็บเงินไว้เพื่อที่จะกลับไปใช้ชีวิตในบ้านปลาย ในประเทศไทยนะคะน้องเชื่อว่า 90% ของผู้หญิงไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะว่าเป้าหมายเดียวกัน ก็คืออยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไปใช้เงินนะพูดง่ายๆค่ะ ไปใช้เงินที่เมืองไทย ในตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับสามีที่ต่างประเทศเนี่ย ก็คือเป็นช่วงที่กอบโกย เป็นช่วงที่ โทษค่ะ เป็นช่วงที่แบบว่าเรามีโอกาสหา เราก็รีบหา มือยาวสาวได้สาวเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือนะ เรามีโอกาสตรงนี้ เราก็ไขว่คว้าไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ มันก็มีความดีความแตกต่างกัน นะคะ แต่ถ้าถามว่าอยู่ในสุขใจสุด ก็คือ ถ้าเกิดคนไม่มีความห่วงทางเมืองไทยอยู่ที่ต่างประเทศก็สุขได้นะคะ แต่สำหรับน้องนะคะ น้องมีภาระมีความห่วง มีพ่อแม่อยู่ที่เมืองไทยนะคะ น้องก็เลยมองว่าอยู่เมืองไทย จะดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ในเมื่อเราเลือกที่จะอยู่เมืองไทยไม่ได้ เราก็ต้องพยายามอยู่ที่นี่ให้ได้อย่างมีความสุขนะคะ การใช้ชีวิตอยู่คู่ อยู่ในการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ จะสุขหรือทุกข์ได้ อยู่ที่ครอบครัวของเราค่ะ สามีเข้าใจทุกอย่างนะคะ สามีไม่นอกใจไม่เจ้าชู้ ทุกอย่างคุยกันรู้เรื่องเข้าใจมีน้ำใจอยู่ที่เมืองนอกมันก็ดีค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ อยากขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจพี่ๆเพื่อนๆ FC นะคะ ทุกคนหรือว่า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ หรือว่าทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะ ถ้าชอบยังไงนะคะ น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้นะคะว่านะสิ่งที่น้องพูดอยู่ไทยหรือว่าอยู่ที่ต่างประเทศดีกว่ากันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำถาม และก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้น้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ